สอง เดี๋ยวเห็นเงี้ยดีๆอยู่ แต่ก็มีตัวครับสามหลังเนี่ย นั่นเห็นตัวเราได้นั่น เห็นไหม น่ะ เห็นตัวแล้วนะ หน่อยตัวใหญ่วะ อึ๊บหุ่น อู้ใส่งามเลยเห็นไหม สวัสดีครับเหมือนเดิมดักปูทะเล มื้อนี้มาทีมงานสามคน พันเนตพันแตกคุณ โอ้ยลำบากลำบนข้างมาสู่ พี่จะตมตะคน นี่ว่างว่างนี่หลังหนึ่งยัง ยันหมา ไปเข้าป่าใหญ่เฮ้าหมดนี่ จันทบุรี บางกระจะเอาบอกพี่กัดให้เลย บาทเนี่ย สิมันบ่มัน ไป โอ้หูนี่หูนี่นี่อยู่แท้พี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ เบิ่งมีทาง ทางยางเข้าไป น้ำก็งาม เนี่ย เสียดายรอบเบิดจังสันดักไว้หน้าหูนี่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ไป หมู่เขาว่าแม่นแล้วเบิดแล้วติ โอ้เรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยเมื่อยแล้วพี่น้อง เป็นไหนมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มื้ออื่น อื่นเช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มั่นใจน้อยแท้ พานเนียดมั่นใจว่ามั่นใจว่ามื้อนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนพานเนียดว่า
โอ้ หัวหน้า
เออ
มั่นใจอย่างเดียว
พานแตกบ่มั่นใจบ่เคยมาว่าแต่กำลังมาเที่ยแรกปลาใหญ่นี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว
เออสารุ่นกันอื่นพี่น้องอื่นเศร้า นี่ล่ะก็ใส่น้ำขังทางเนี้ยยังเนี้ยไป ไปเข้าบ้านแบบนี้เฮา เบิ่งมื้อเช้าเลย อ๋อ เวลายามปูแล้วสวัสดีตอนเช้า ทุกคน ถามคว้างหมู่บ้านล่ะ เรียกว่าแตก โอ้โทษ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  เลิกอยู่ ไปครับไปรุ่นน้ำกันสิมีตัวมีแต้มบ่มื้อนี้ ผู้ใดสิมานก็กัน ไป ไปครับถึงหลังแรกของเราแล้ว ดูหลังแรกของเราครับ สอง สวยงามมากเลย สองตัวงามพี่น้อง หลังแรกแหกมันเลย เอาไว้นี่สิบดุดออกสิเนาะนี่เนาะ ไปรุ่นกันตัวครับ หลังแรกได้ใส่งามๆสองตัวเลยพี่น้อง ดูหลังต่อไป ละฮอดแล้ว ถึงแล้วโอ้ลึกลึกลึกลมลม ตัวหนึ่งครับ ว้ยคือสิคือแท้ งามอยู่เด้ คือแล้วคือแล้วไปลุ้นกันต่อ คือแล้วหลังแรกหลังสองหมันแล้วหลังนี้เป็นยังไง ลุ้นกันครับ น้ำใสๆโอ้เหลียวเห็นเงี้ยดีๆอยู่ แต่ก็มีตัวครับสามหลังเนี่ย สามตัวเลยพี่น้องงามๆเลย คุณตัวหนึ่งข้างใต้ ว้าย บาดสิมานเฮ็ดจังไดก็คือตัวนี่ ไอ้ยะ สามตัวงามๆไปเบิ่งกันตัวครับพุ่นในป่าพุ่น แล้วนี่เป็นมีปูดีดีพี่น้อง อยู่ในลาดกงกลาง เบิ่งเสียงพุ่น เป็นตะปูอาศัยอยู่ดีเด้ ยามมาสามหลังบ่ไทยพลาดเด้ หลังนี้สิเป็นจังได ใส่ไว้ในห้ากวงกลางเลย ใส่แต่ว่า เดี๋ยวบ่เห็นหรอกพี่น้องเว้ย เอ้ยรอบ ขาเท่าหาก่อน หายวะโอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว มีตัวไหมครับ ลุ้นกันครับ อุ้ย โอ้มีอยู่ตัวหนึ่งน่ะเดี๋ยวนะ เออ ไทยผาด นะครับลุ้นกันต่อ มองไม่ได้ถือพวกนี้ไงคือบ่ถือวะ หลังนึงอยู่แถวนี้พี่น้อง ก็เป็นตะถือคือกัน โอ้ลึกลึกลึก เป็นไงครับ น้ำลึกยันยามเปียก สองครับท้อง สวยๆเลย งาม โอ้มันนี่คือหมันเถอะวะ ใส่งามทำไหม คุณเนี่ย ดูไหม หลังละสองละสาม เดี๋ยวหาหมองแขนกันนะ ไปรุ่นกันต่อ เจอดงปูแล้วพี่น้องเจอดงปูแล้ว อีกหลังหนึ่ง หลังนี้เป็นไงครับโอ้ลึกลึกลึกเดี๋ยวเดี๋ยว แอนยามเปียก สอง แต่หลังนี่ตัวบ่ใหญ่ปานใด เหียยังยังอยู่ ไปครับต่อกันครับ อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ลุ้นครับลุ้น เฝ้าเฝ้าหลังแรกนี่แหละพยายามมา ไป ดูกันต่อครับ หลังนี้ใส่ไว้กลางร่องเลยพี่น้อง เป็นยังไงใช่ล่ะรอบนี้ดิ เห็นแล้วมีตัวปะ สองครับสองตัวคุณ งามอยู่ แดงครึ่ง สองตัวสองแต้ม ใส่สวยอยู่ ไป เบิ่งกันต่อทางปุ่นน้ำคลองไปปุ่นพี่น้อง ไปครับ ไปครับลุ้นกันต่ออีกหลังหนึ่ง น้ำขึ้นฮอดบ่ถ่วมโกงซ้ำ ใส่ไว้สูงโพด สิมีตัวว่าไปลุ้นน้ำกัน เห็นตัวน้อยๆตัวหนึ่งพี่น้อง สองสามก็ตัวน้อยๆ นะ แล้วกลับมายังมาเอาพี่น้อง ไป ทางยางกลับ ยามไปก่อนผ้ายามมึงไปก่อนเถอะเด้ อีกหลังหนึ่งครับ มีตัวหรือไม่ ลุ้นนำกัน ทางนี้เป็นไดวะ คือว่ามีห้อยกินเนี่ย โอ้บ่ถืออีหลีพี่น้องหลังนี้บ่ถือ บ่ถือพ่อตัว ไปก็ ไปครับ เบิ่งกันต่อ โอ้ยางมาไกลเติบไปเลยเมื่อยแล้วเด้นี่ แล้วนี่ได้ใส่บ่ล่ะ ปลาเลิก อู้หลังหนึ่งบ่ได้ แต่ก็ถือมาเรื่อยล่ะพี่น้องถือมาแทบทุกหลังนั่นล่ะ มีหลังภาพบ่จักกี่หลังดอก ดูหลังนี้นำกัน บ่เห็นใส่บ่กล้ามโกงใหญ่ๆจากตัวเนี่ย มันสิอยู่หลังนี่ อุ้ย ยกขวดบ่ออกวันนี้ โอ้สองอยู่ สองตัวครับ นะ ไป ลุ้นกันต่อครับผม นี่แหละอยู่บ่ไกลกันดอกพี่น้อง ว่าแต่บ่เฝ้าก็ดีแล้วนะ แดดเริ่มออกแล้ว หลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน เลยบ่ปิดกล้อง ต่อกันเลย เสียงทางคุณเอื้อนถามกันอยู่คุณ ได้บ่ได้บ่ว่าซั่น หลังนี้ เป็นไงครับ โอ้สองสาม สามตัวครับ โอ้หนีบกัน อย่ามันหนีบกัน เดี๋ยว จัดแจงมันกัน สามตัว ไปดูกันต่อ อู้แดดเริ่มออกแล้ว เฝ้า ไป เดินกันต่อ ในเงากงกลาง หลังถือกระไทยหลังบ่ถือกระไทยก็เหรอพี่น้อง นอกจากมันไทยบ่ได้อีหลีจังสิบ่ไทยให้เบิ่ง ถ้าไทยแต่หลังถือหลายก็สิหาว่าเฮามาใส่จังซั่นจังซี่อีกนั่นเห็นตัวแล้วเด้นั่น เห็นบ่ น่ะ เห็นตัวแล้วน่ะ หน่อยตัวใหญ่วะ อึ๊บ หุ่น อู้ใส่งามเลยเห็นบ่ บ่มีคนลงทุนเอาปูมาใส่กรงท้ายคลิปดอก ปูแพงตอนนี้ โอ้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  ทุลักทุเลเบิ่งเป็นตะปูอยู่ดีขึ้นอย่างนี้ไหม น้ำขึ้นมาเบิดเด้ครับแถวนี้ นี่ตัวใหญ่แล้วเนี่ย ไป ลุ้นกันต่อครับ ย่ำยำนี่ผมบ่ได้เบิ่งควานเลยเด้พี่น้อง บ่ได้จัดฉากจัดหนังเลย คือว่า ลุ้นกันไปพร้อมกันเลย กับตอนไทย อย่างทุลักทุเลกับทุลักทุเล แต่ว่าตอนใส่ส่วนมากบ่ได้ใส่ให้เบิ่งว่ามันเฝ้า ตอนใส่มันคำเร็ว เวลามันหน่อย หลังหนึ่งครับ นี่ช่วงนี้เงียบๆ หลังนี้ไม่โดนเลยครับไม่มีอะไรเลย นะ ว่าถือก็คือว่าถือ ไปรุ่นกันต่อ เริ่มไฟแล้วพี่น้องหลังนี้เป็นยังไง หลังนี้มีตัวไหม โอ้ตัวหนึ่ง ไป ต่อกันครับ สายเติบละ หลังหนึ่ง โอ้กล้ามโกงหายไปใส่เบิดละกล้ามใหญ่ๆไหม นี่เห็นพอไทยขึ้น โอ้ยตัวหน่อยปวดป้อย หน่อยปวด ไว้กัน ไป ต่อกัน อย่างยากเลยพี่น้องเลย มีติ่งอยู่นี่เป็น หลอกตา คือติ่งหนึบๆอยู่ โอ้ย แต่ของยางน้ำมันเฟียด แต่ว่าเงี้ยก็เบิดเด้อล่ะ โอ้ยหนูล่ะ หลังหนึ่งครับ โอ้ย หลังนี้เป็นไงโอ้สะท้อนแสง ย้อนแสง มีตัวเห็นตัวเราไปได้พี่น้อง มีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเห็นแล้วเมื่อกี้นี่ นั่น ตัวหนึ่งครับ งามอยู่เด้ เป็นหากไหมแล้วมันยางยาก เปลี่ยนไปแถวนี้ก็ได้ตัว หลังหนึ่งไม่ไกลกันครับ ได้ไว้ บ่ห่างกันปานใดพี่น้อง หลังนี้ โอ้ย หลังนี้คือมิดแท้ โอ้มีอยู่ตัวหนึ่งนะ ปานบ่ถึงไหม งามอยู่ตัวละ ไปเหลือสองหลังสุดท้าย หลังนี้มันเป็น ทางน้ำไหลแง่ขึ้นน้ำเองหากกงกลางเป็นแต่ถือดีดีแต่ว่าสิคือเขาคิดไว้บ่ เห็นตัวแล้วพี่น้อง มีแน่ๆเลย เนี่ยเนี่ยอ่านแดนลงไปเหรอ กล้องอาจจะจับบ่เห็น สองครับ นี่ ตัวหนึ่งหุ่นตัวหนึ่ง งามอยู่ ไปดูหลังสุดท้ายกันครับ หลังสุดท้ายท้ายสุด ตัวหนึ่ง ไปครับไปเบิ่งสรุปกันบัดนี้ได้น้อยได้หลายซ้ำใด ถือว่าหมานเติบอยู่มื้อนี้ กะแต่ว่ากะหลังบ่ถือก็มีอยู่ หลังบ่ถือก็มีหลังถือสองถือสามถือสี่ก็มี หลังหลังก็บ่ได้ไทย ไปดูสรุปผลงานกันที่บ้านเลยครับไป เอาครับเบิ่งสรุปผลงานบัดนี้ ถือว่าจังเติบอยู่หมานแห้งคักมื้อนี้ คักก็คลิปที่แล้วอีก พุ่น นี่ตะปู รอบ ใส่ยี่สิบห้าอันเห็นว่า พลาดอยู่ห้าอัน ที่ว่าถือ นอกนั้นถือทุกหลังหลังละสองละสามละสี่ก็มี เอ้ยจังคัก เอาคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ล่ะพี่น้องหมานแห้งมื้อนี้ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ